สบายดีโมเพื่อนทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน of of เมื่อนี้แม่น้องบางอ่อนกับสีพาหล่ะสวนคือเก่าพี่น้องมาเปิดนามอยู่แปลงในหรือว e a, สส่าสวนที่นำตกแปลงที่สองพี่น้องหรือว่าสวนที voilà. ่สองพาพี่น้องบางหมากทุเรียนคือเก่าพี่น้องอันนี้สวนที่สองพี่น้องอันนี้สวนที่สองเนาะหรือว่าแปลงที่สองนั่นเองมากกับสีประมาณซ้ำกันพี่น้องเอ้ยซ้กัน สำคัญเบิดทุกแปลงพี่น้องที่แม่นํำมางอ้นดูแลอยู่ก็มีอยู่หกแปลงพี่น้องรือว่าสามเจ้าเนาะสวนนำโต๊กนี่ก็มีสองแปลงแต่เจ้าเ land. ดียวพี่น้องเท่าแก่เดียวเนาะมีอยู่สวนลงเล็กสวนลงเลกมีสองแปลงพี่น้องแล้วก็อยู่ซุ้มโรงแปลงหนึ่งเพราะว่าสามแปลงนี่คือเจ้าเดียวกันคือเก่าพี่น้องสวนเท่าแก่เดียวกันเนาะอยู่ลงเล็สองแปลงแล้วอยู่ซุ้มโรงแปลงหนึ่งมันมีสวนสามสวนหรือว่าสามแปลงพี่น้อง อันนี้สวนเท่าแก่มองอยู่เป็นลักลักพี่น้องสวนอยู่ที่น้ำตกอันนี้สวนที่สองพี่น้องมีอีกสวนหนึ่งกัอยหน้าเล้งพี่น้องยหน้าเล้งนี่คือเจ้าหนึ่งอีกพี่น้องเพราะว่าสองเจ้านี่เจ้าหนึ่งพันมีสามแปลงเจ้าหนึ่งพันมีสองแปลงนรามองอยู่เป็นลักลักไม่มีอยู่สองแปลงหรือว่าสองสวนพี่น้องแต่ก็บสวนหน้าเล้งอ่ะเจ้าเดียวพี่น้องรวมแล้วก็เป็นหกแปลงพี่น้องที่แม่น้ำบางออนก็พอน้ำบงออนดูแลอยู่หรือว่า มาทำอยู่เนาะพี่นอ้องนี่แหละพี่นอ้องลูกทุเรียนก็นที่อยู่สํากันพี่นอ้องลูกสํากันทำงานชวนเรียนกับถ่ายชวนทุเรียนในพี่นอ้องเบื้องพี่น้องอ้แต่ละเมื่อแต่ละวันแม่น้ำองอนจะถ่ายให้เบื้องพี่ะขันตอนด้วยพี่น้องด้วยเพราะว่าแม่น้ำองอนบริตัดต่อคลิปคือถ่ายตัวใดก็คือลงกปโโลดพี่นอ้องตัวนี้ชวนอยู่นำาต๊พี่นอ้องเอ้ วนอยู่ที่น้ำตกลูกกับยู่ประมาณนี่พี่น้องชำกันเบิดทุกแลงชำกันเบิดเลยลูกรเรียน่ะแล้วก็มีอีกต้นสองต้นหรือสามต้นนี่แหละพี่น้องเพราะว่าผลเกิดก่อนมองุงเกิดก่อนมุ่งด้วยจะาไปเบิ่งกันถ <c oughs> ่ายพี่น้องแล้วเหมือนกัน <c oughs> ตอนนี้เกิดก่อนมองุง เกิดก่อนโม่กะชีเอาได้พี่น้องไอ้พวาติดเบิดเนาะตอนนี้เกิดก่อนเพื่อนพี่น้องสีได้โลเท่าไรเละพี่น้องที่นี่สวนอยู่อยู่อยู่แปลงในนี่หรือว่าส่วนที่สองนี่มีลูกใหญ่อยู่สามต้นสี่ต้นพี่น้องเกิดก่อนโม่ผวาติดแล้วเลยเอาเลยพี่น้องบริตต่อยถิมบริตีถิมเนาะเอาไว้เลยพี่น้องว่าชีได้ราคาเท่าไรเนาะ บิ่งไฟเบิ่งอีกพาไปเบิ่งอีกก็ได้พี่น้องยังมีลายต้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งห้เบิ่งไปรอบรอบได้ขายเลยได้พี่น้องเลยนี่ไนดะ้าราคาเท่าไรละบาทที่นี่เบิ่งเงานะ่ะ เป็นดอกก่อนหมพี่น้องเป็นดอกก่อนหมูกกหมแล้วบได้ตีถิมเพราะว่าจงไว้กับติด,ดีพี่น้องก็เลยเอาไว้เลยเบิ่ข้าไปเบิ่ง <c oughs> ที่ลูกใหญ่อันนี้ต้นที่สองแล้วพี่น้องที่ลูกใหญ่แล้วต้นที่สองแล้วเนาะต้นที่สองไม่พาไปเบิ่งต้นที่สามมาที่นี่ที่ลูกสากันหรือว่าลูกสิได้คายแล้ว ปปส่วนนี้ก็มีห้องให้อยู่คือกันได้พี่น้องมีขนําคือกันบ้า,บานผ่นเอินขนาเนาะบ้านห้องห้องรัง่วห,ห้องเฮือนนั่นแหละพี่น้องว้าก็ได้ว้าบ่คือกันได้เอินบคือกันเปิดนาพี่น้องพบ่ปต้เปิดนาคือเก่าเหล่าสวนคือเก่าที่พาไปเบ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้องต้นที่สามเนาะที่ลูกใหญ่แล้วเปิดนา เพ่อนนำโฮสพ้นโปตกี่น้อยคือมทำถาชิโต๊กอยู่แต่ว่าบปตกเบ่งพาปเบ่งูลทุเรียนในตัวที่พอขายแล้วส่วนที่สองพี่น้องส่วนอยู่นำาต๊หรือว่าแปลงที่สองัอนบอกพี่น้องแล้วบอกพี่น้องอีกเนาะเพราะว่ามีสองแปลงพี่น้องส่วนนำโต๊ส่วนหม่องอยู่เป็นหลกัลกๆมีอยู่สองแปลงแปลงหม่องผกักหันแปลงหนึ่งแล้วก็อันนี้แปลงที่สองพี่น้องเตินกับสำกันพี่น้องไอเรียนสำกันค่ะ เห็นบอกพี่น้องอันนี้ต้นต้นที่สามเลยนะนี่นี่อลไพี่น้องในในแปลงที่สองมีสามต้นพี่น้องท่ว่าเรียนสิพอขายนะสิด้ขายนะมีอยู่สามต้นลูกใหญ่เลยเห็นขากบอกพี่น้องเบิงสิมาฟังเลยนะเปิดอันนั้นจับกรองไปใส่ เงินพนพี่น้องแอบกรองไปใส่ตาเวนเวนบอวพี่น,น้องตอนที่สามพี่น้องมี3ต้นที่ลูกใหญ่ซ้ำกันสีได้ขา,ายอลไแไล้นี่นะนีะ่แหละพี่น้องลูกโเรียนกับพอเป็นหมากใหญ่กับซี่ซ้ำนี่พี่น้องเอยเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออาทิตย์นี้ไปหาเปลี่ยนน้ำก่อนมาไงน้ำก็ได้ ห้เปลี่ยนน้ำก่อนถ้าเบิ่งคลิปหนาพี่น้องเอ้ย